ที่นี่ บ้านแม่มอน ดอยแม่มอน สวยงามนะครับ กลางคืนนี่เห็นแสงไฟของ เรียกว่า ของของตัวจังหวัดเชียงรายนะครับ อากาศดีมาก ดีจริง ๆ ครับ อืม นี่สามร้อยหกสิบองศานะครับ ปักหมุดเลย บ้านสวนดอย แม่มอน บรรยากาศดีครับ